คอลัมน์กาแฟดำ เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนที่กลายเป็นซ่องสุมของอาชญากรรมข้ามชาติ เมื่อวานเขียนถึงรายงานในสำนักข่าวชายขอบที่สำนักจะได้รับความสนใจของรัฐบาลไทยว่าโดยกิจกรรมอาชญากรรมข้ามชาติในบริเวณเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามเหลี่ยมทองคำ รายงานอ้างแหล่งข่าวชาวพม่ารายหนึ่งซึ่งเคยเป็นครูโรงเรียนประถมในเขตอิรวดีเปิดเผยกับ Frontier Myanmar ว่าเขาถูกเพื่อนซึ่งเป็นผู้ต่อต้านรัฐบาลทหารด้วยกันหลอกไปทำงานที่ลาวโดยอ้างว่าเป็นงานบริการในธุรกิจท่องเที่ยว แต่เมื่อไปถึงที่ทำงานซึ่งฉากหน้าเป็นกาสิโนในสถานบันเทิงครบวงจรแห่งหนึ่งใน เอส อี ซี หรือ Special Economic Zone ลาวเขาจึงรู้ว่าตัวเองถูกหลอกมาทำงานเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนให้นายจ้างยอมปล่อยเพื่อนเขากลับบ้านเกิด หลังจากนั้นเขาต้องร่วมปฏิบัติการเชือดหมูหรือ Pig Butchering ซึ่งเป็นศัพท์ที่กลุ่มทุนผิดกฎหมายใช้แทนการหลอกลวงเหยื่อในประเทศต่างๆทางออนไลน์โดยเริ่มจากการสั่งให้แรงงานต่างชาติเหล่านี้สร้างบัญชีปลอมในสื่อโซเชียลต่างๆให้ดูร่ำรวยน่าเชื่อถือจากนั้นจึงสั่งให้หาเหยื่อเพื่อชักชวนมาลงทุนในคริปโตเคอเรนซีปลอม ในระยะแรกจะมีการจ่ายเงินตอบแทนด้านการลงทุนให้เหยื่อตายใจและหลอกให้เหยื่อเพิ่มเงินลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงระดับที่ตั้งเป้าไว้ว่าได้กำไรแล้วจึงยึดเงินของเหยื่อและตัดขาดการติดต่อทั้งหมด แหล่งข่าวชาวพม่าคนดังกล่าวมีการศึกษาระดับปริญญาสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีจึงได้รับค่าตอบแทนเดือนละ สามพัน หยวนหรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านจาร์ด และถูกสั่งให้หลอกลวงเหยื่อในประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลักซึ่งรวมถึงคนอเมริกัน ระหว่างทำงานนายจ้างจะจับตาดูแรงงานเหล่านี้ตลอดเวลาอนุญาตให้ออกนอกสถานที่ได้แค่เดือนละครั้ง ทั้งยังตั้งเป้าชัดเจนว่าแต่ละคนต้องทำเงินให้บริษัทต่อเดือนเท่าไหร่ใครที่ทำไม่ได้ตามเป้าจะถูกลงโทษซึ่งมีทั้งการทุบตีอดอาหารหรือบางรายที่คิดหลบหนีจะถูกซ้อมหรือถูกขายต่อให้ธุรกิจสีเทาอื่นๆที่ให้ค่าจ้างน้อยยิ่งกว่าเดิม แต่ถ้าใครยอมจ่ายเงินชดเชยให้บริษัทสีเทาเหล่านี้ก็มีโอกาสได้รับการปล่อยตัว ด้วยเหตุนี้หลังจากที่แหล่งข่าวรายนี้บอกว่าตัวเองถูกใช้งานเยี่ยงทาสอยู่หลายเดือนเขาก็เลือกที่จะจ่ายเงินไถ่ตัวเองกลับประเทศบ้านเกิดทำให้ครอบครัวของเขากลายเป็นหนี้หนักยิ่งกว่าเดิมเพราะต้องกู้หนี้ยืมสินก้อนใหญ่มาจ่ายค่าไถ่ตัว แต่เขารู้สึกว่ายังดีกว่าการหลอกคนมาทำงานแทนเหมือนกับที่เขาเคยถูกเพื่อนหลอก ส่วนแหล่งข่าวอีกรายเป็นหญิงชาวพม่าให้ข้อมูลว่าเธอทำงานที่ เอส อี ซี ลาวตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า ระบาดและเป็นพนักงานทำความสะอาดในสถานบันเทิงครบวงจรขณะที่แรงงานจากเมียนมาที่เข้ามายัง เอส อี ซี ในช่วงแรกๆไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเพราะส่วนใหญ่ถ้าไม่รับทำความสะอาดก็จะทำงานครัวหรือก่อสร้าง แต่หลังจากโควิดบรรเทาลงรัฐบาลลาวเปิดรับนักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่จากเมียนมาที่มีการศึกษาสูงๆและสื่อสารภาษาต่างชาติได้เริ่มมาทำงานให้เครือข่ายสแกมเมอร์เพิ่มขึ้นซึ่งก็มีทั้งผู้ที่ถูกหลอกลวงและผู้ที่สมัครใจมา แต่เมื่อต้องทำงานหลอกลวงคนและเจอสภาพการทำงานที่กดดันเพราะการตั้งเป้ารายได้ต่อเดือนของนายจ้างนั้นสูงมาก แรงงานเหล่านี้จึงพยายามหลบหนีหรือไม่ก็หาทางกลับประเทศ รายงานของ Frontier Myanmar สอดคล้องกับรายงานของ ไอ ซี จี และ ยู เอส ไอ พี ที่ระบุว่าการปราบปรามกลุ่มอาชญากรข้ามชาติของทางการจีนในเล่าวกายและสีหนุวิลของกัมพูชาทำให้กลุ่มทุนสีเทาเปลี่ยนเป้าหมายจากการหลอกลวงเหยื่อในประเทศจีนไปยังประเทศอื่นๆแทนและมีการล่อลวงแรงงานจากหลายประเทศมาทำงานเพิ่มขึ้นซึ่งรวมถึงคนเมียนมา มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บราซิล ไนจีเรีย จอร์เจีย และไทย ขณะเดียวกันการส่งแรงงานจากเมียนมาไปป้อนให้กับธุรกิจผิดกฎหมายใน เอส อี ซี ลาวยังเกี่ยวพันกับกลุ่มชาติพันธุ์ว้าอีกด้วย เพราะกองทัพว้าหรือ United Wa State Army เป็นผู้ดูแลเขตปกครองตนเองในรัฐฉานของเมียนมาซึ่งด้านหนึ่งมีพรมแดนติดกับจีน อีกฝั่งหนึ่งติดไทย ไม่ไกลจากสามเหลี่ยมทองคำที่มีแม่น้ำโขงเชื่อมต่อไทย เมียนมา ลาว ทั้งยังเป็นเส้นทางลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายในแถบนี้มานานแล้ว ไม่ว่าจะสัตว์ป่า ยาเสพติด อาวุธเถื่อน หรือการค้ามนุษย์ สำนักข่าวชายขอบบอกว่ารายงานของทั้งสามแห่งจึงสรุปใกล้เคียงกันว่าประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอื้อต่อการก่อเหตุของขบวนการผิดกฎหมายต่างๆ โดยกรณีของเมียนมามีปัญหาความขัดแย้งรัฐบาลทหารพม่าต้องรับมือกับกลุ่มติดอาวุธและการต่อสู้ของฝ่ายต่อต้าน พื้นที่ชายแดนจึงมักขึ้นอยู่กับอำนาจของกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ว่าจะจัดการหรือจะต่อรองผลประโยชน์กับกลุ่มอิทธิพลเถื่อนอย่างไร อีกประเด็นที่สำคัญคือหลายประเทศแถบนี้มีปัญหาเรื้อรังเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวพันการทุจริตรับเงินสินบนและอาจมีส่วนร่วมกับเครือข่ายอาชญากรรมเสียเองขณะที่การก่อเหตุของกลุ่มอาชญากรข้ามชาติในยุคดิจิทัลก็ไม่จำกัดพื้นที่สามารถหลอกลวงไปได้ไกลและอาจพบผู้เสียหายทั่วโลกการตั้งฐานปฏิบัติการในประเทศเหล่านี้จึงช่วยให้กลุ่มอาชญากรมีโอกาสลอยนวลพ้นผิดได้มากกว่าการเสี่ยงก่อเหตุในประเทศอื่นที่มีระบบตรวจสอบและธรรมาภิบาลที่ดีกว่า น่าเชื่อว่าหน่วยงานราชการไทยตรงชายแดนและที่โยงกับความมั่นคงก็ควรจะมีข้อมูลเหล่านี้พอสมควรแต่เรายังไม่ได้เห็นการปฏิบัติการของฝ่ายไทยที่จะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านที่เกี่ยวข้องในการประสานงานเพื่อปราบปรามเครือข่ายมิจฉาชีพข้ามชาติที่กำลังจะกลายเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงต่อประเทศต่างๆในแถบนี้อย่างน่าหวาดหวั่นยิ่ง